สี่สามสอง กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ขณะนี้ ผมกำลังถือสิ่งที่วิเศษที่สุดเขาเรียกโอสถครับคือยา ชีวิตมนุษย์เนี่ยที่อยู่ได้เพราะอะไรไหมครับเพราะมีโอสถคือมียา ยาที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราบรรเทาไงครับ มนุษย์เราเนี่ยที่ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยที่ต้องตายไปเนี่ยเพราะอะไรเพราะทนไม่ไหว กับกับอะไรไหมครับกับพิษ พิษที่มันเป็นไม่ว่าจะเป็นบาดแผลก็ดีหรือความเจ็บปวดก็ดี แต่ถ้าเรามีโอสถที่บรรเทาให้ความเจ็บปวดเนี่ยได้หายไป ถือว่าเราก็ได้ต่ออายุขัยนะครับและโดยเฉพาะ เราต้องอยู่เพื่ออะไรเพื่อความหวังและกำลังใจ อันนี้ก็คือ ยาหม่องนะครับ ยาหม่องที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับจากสมุนไพร และโดยเฉพาะแหล่งที่มาคือเขาเพชรกูฏจันทบุรีณสถานที่อย่างนี้เป็นสถานที่มงคลนะครับซึ่งทุกคนก็คิดว่าพอทราบบ้างแล้วนะครับโดยเฉพาะเขาเพชรกูฏแห่งนี้ เป็นแหล่งธรรมะครับ ธรรมะของสมเด็จพระพุทธเจ้า ที่ประดิษฐานอยู่ที่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันหม่องชนิดนี้มาจากแหล่งนั้นเป็นโอสถชนิดหนึ่งที่ทำให้เราบรรเทา ไม่ว่าจะเจ็บปวดนะครับหรือเป็นผื่นหรือจะมีบาดแผลอะไรก็แต่นะครับสิ่งเหล่านี้บรรเทาได้ ในเมื่อเราไม่เจ็บเราไม่ปวดแล้วเนี่ย ร่างกายเราก็แข็งแรงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญมากนะครับต้องมีติดเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือน้ำมันหม่องสมุนไพรนะครับของเพชรกูฏจันทบุรีนะครับ อย่าลืมนะครับถ้ามีโอกาสก็ได้หาไว้โดยเฉพาะ มีของส่วนผสมเสลดพังพรด้วยนะครับ ควรจะมีติดบ้านไว้นะครับหรือติดตัวไว้เดินทางไปไหนมาไหนเกิด มีปัญหาขึ้นมาเพราะช่วยได้เลยครับแล้วถ้าเกิดคนอื่นมีปัญหาเราก็สามารถไปช่วยเขาได้อยู่ครับอันนี้เป็นบุญนะครับบุญกุศล อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับอย่าลืมนะครับ
อาจจะเพิ่งมานะ มามาเลยครับหลวงพ่อ มาถ่ายที่เย็นก็ยังดีห้าชั่วโมง ยิ่งกว่าไปขึ้นเขาคิชฌกูฏอีก ครับ ยิ่งกว่าครับนี่ ถ้ากูตอนนี้ถึงแล้วครับ
เขาคิดตะปูแล้วชิดซ้ายไปเลยมาที่นี่เที่ยวเลย
ใช่
ก็ต้องขึ้นไปบำเพ็ญที่ถ้ำ แต่ละช่วงภายในช่วงสามเดือน และในเมื่อจางได้จังหวะก็จะขึ้นเพราะฉะนั้นใครไม่เห็นเส้นทางสายนี้อยากจะมาบำเพ็ญมาปฏิบัติ ก็มาได้เพราะถนนหนทางสะดวกสบายแล้ว มี ลูกศิษย์ลูกหาถางทางให้ขึ้นไปบำเพ็ญอย่างสบายเลย ป่าในเขา ไม่มีน้ำนะในป่าในเขามีน้ำตลอดเวลานี่น้ำตกผาซ่อนแก้วจุดที่สาม จุดนี้ เป็นจุดที่น้ำไหลตลอดทั้งปีเลยที่วัดผาซ่อนแก้วก็ต่อน้ำจากที่น้ำตกนี้ไปใช้ ทุกปี จนกว่าจะถึงหน้าแล้งก็จะไหลน้อยลงก็ต้องใช้จุดอื่นช่วยเพราะน้ำที่เห็นอยู่นี่เขาเรียกต้นน้ำลำธารของ ผาซ่อนแก้ว ทั้งชาวบ้านและที่วัดก็ใช้สายน้ำสายนี้ต่อ เพราะนั้นพวก เราที่อยู่ในป่าในเขาและใครที่ดูอยู่เนี่ยต้องช่วยกันอนุรักษ์ป่า ในวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ยเอาต้นไม้เข้ามาปลูกในนี้เป็นแสนต้นนะทั่วไปหมดตั้งแต่สิบปีที่แล้วถึงปัจจุบันมีทั้งต้นโพและต้นไม้นานาพันธุ์ หลายหลากหลาย ทุกชนิดที่มาปลูกไว้ เขาค้อ อุทยานทุ่งแสลงหลวงต่อกัน ในเทือกเขาแต่ละแห่ง นี่ต้นลิ้นฟ้าเต็มหมดเลยเห็นไหม